เพิ่งว่างโอเค งานเนาะพี่พักนี้จ้า งานเยอะ ต้องหน้ายังไงถึงสวยคะ หน้าแบบหัวปลาทอง หรอ อืม โดนติทุกอย่าง ขอให้ได้ติ ไม่ได้เป็นบ้าเป็นคนอิจฉา อืม ชอบครับ จมูกสวย ทำค่ะ ทำศัลยกรรมนะคะ เออ คือปะหมอซีนี่แหละ คือ คืออ้อจะถูกด่าทุกอย่าง แต่ไม่ได้แคร์ค่ะ ไม่สนใจ เราก็แค่ ด่ากูอีกแล้ว มันไม่ได้เบิ่งเงาหน้ามันเลย นินทากับพี่ไง ส่วนมากพี่โทรมา มึงเห็นยังโว้ย มันว่าอย่างมึงไม่ได้เบิ่งหนังหนาเจ้าของนี่ห่ามเอ้ย เออ มึงไม่ได้เบิ่งเจ้าของเลยเฮ็ดปานมึงห้ามหลาย มึงนินทากูมึงงามคักเนาะ อีหน้าผากโนก อืม อุ้ยสวย สวยตายแหละ อืม มันว่ากูกลับเฮือนบ่ได้ มันว่ากูอยู่สกลบ่ได้ ป๊าด มึงไปย่างสกลระหว่างมึงไปย่างสกลกับกูไผสิตบไผก่อนกัน เพราะยังบ่ได้เบิ่งเงาหน้าเจ้าของ มันกล้าออกจากเฮือนอยู่บ่แต่ละมื้อนี่บ่ได้กล้า เพราะว่ากูอยู่บ้านบ่ได้ โอ้ย กูมาอยู่กรุงเทพนี่ย้อนอย่างกูมาหาการหางานเฮ็ดเป็นหยังกูสิเหยียบสกลบ่ได้คะ เป็นหยังกูสิเหยียบสกลบ่ได้คะ ว่ายังบ่ได้เบิ่งหนังหน้าเจ้าของ มึงนี่ออกจากเฮือนแต่ละมื้อนี่กล้าออกอยู่บ่ เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาอยู่นะกล้องวงจรปิดรอบเฮือนอยู่ย้านย้านแฮง โอ้ยห่ามึงเอ้ย คุยกัน คุยกับพี่สาว คุยกับพี่ เออ เวลาโทรนินทาเพื่อนเหมือนกันไง มึง มึง เพื่อนโทรมา เป็นอะไรมึง ก็คือเก่าอะแหละ เออ บอกอุกยามันดอก มันกับนั่นแหละ คนบ่มีความรู้กฎหมายกับสมละล่ะ สมละล่ะ ที่ถือเขาเจ้าจูงจมูกสมละล่ะ เออ อุ้ย ปล่อยมัน ปล่อยมัน กูไม่ได้อันนั้นดอก ถึงเวลาขึ้นศาลก็ฮู้ เออ มาเรื่อยๆ มาอีก มีคนโพสต์ด่าอีก โอ้ย เออ กูสำคัญในชีวิตมันค่ะ มึง กูสำคัญในชีวิตมันค่ะ อืม แต่ละมือแต่ละเบนมันไม่ได้สนใจบ่ได้มันสนใจชีวิตกูนี่แหละ สร้างกูติดตามกูตลอดเลย โอ้ย มึงอย่าไปอ่อนซ้อนมัน ถ้ามีแล้วกูเฮ็ดงานก่อน ปึ๊บ คนโทรมาเมาอยู่สกุลโทรมาเมา <laughs> โทรศัพท์จำลองค่ะ <laughs> เวลาเพื่อนอยู่สกลโทรมาเมาไง เออ ตื่นมารถเบอร์หมู่มาปั๊บเอาอีกแล้วสมหานี่โทรมามียัง อืม ช่วงแรกๆนะคะที่โดนกระแสข่าวโทรมา มึงเป็นยังไง กูแย่เลยว่ะมึง กูไหวเลยว่ะ เออแบบช่วงนั้นที่อ้อแบบฟีลแบบ เจอเรื่องเยอะ เพื่อนให้กำลังใจเออขอบใจด้วยมึงเออขอบใจหลายๆโอเคกูไหวกูไหว กูเป็นยังกูเป็นยัง กินข้าวเลยเด้อมึง กูพยายามกินอยู่เพื่อนแต่ก็โอเคแล้วแหละเดี๋ยวกูซื้อเมื่อบ้านอยู่เด้อเดี๋ยวกูซื้อไปเล่นนำ เดี๋ยวมีอย่างกูโทรหาปุ๊บ ผ่านไปสักพักหนึ่ง เพื่อนโทรมามันนี่ลงทำงานป๊าดมา เป็นไรมึงโอ้ย บ่เป็นอย่างละมึงโอ้ย เป็นอย่างเดินหน้าสู้ไปมึงเออตามนั่นล่ะขอบใจหลายๆเออเดี๋ยว เมื่อบ้านกูโทรหาเด้อกูเฮ็ดงานซะก่อน เออเออเออโอ้ยคือเก่าคือเก่าแพงกันคือเก่ามึงแพงกันคือเก่าปึ๊บบาง มาทุกวันนี้ <laughs> เพื่อนส่งมาให้ดูขี้เกียจพิมพ์ไง ปึ๊บ เห็นแหละเห็นแหละ เออมันว่างมันว่างอีห่านี่มันไปเหตุการณ์เหตุงานมั้ง เออนั่งจ้องแต่ชีวิตกูเนี่ยล่ะ เห็นกูออกข่าวกระดิ้นแหละเห็นกูรับรางวัลกระดิ้นแหละ พากันหัวแล้ว <laughs> เออคักเนาะ เออคักกูเห็นไอ้เขาดิ้นได้กูมือกูเว้นติดตามกูกูมือกูมือเลยแม่เพื่อนเอ้ย เออเออเดี๋ยวกลับไปพ่อกันตามหุงเจ้าเก่าเออเออแค่นี้แหละกูเห็นเบี้ยก่อน โอเคโอเคเลิกรักรักคือเก่ารักคือเก่าเพื่อนหวัดดี อันนี้เพื่อนเพื่อนอยู่สกล จำได้ <laughs> ฟิลทุกช่วงชีวิตมันผ่านมาหมดแล้ว อืม ทุกวันนี้อ้อมองเป็นเรื่องแบบ ให้ทำไงอะ ในเมื่อมันเกิดปัญหาไปแล้วอะ ให้อ้อทำยังไงให้อ้อมานั่งเศร้าเหรอคะ ถามว่าอ้อคิดไหมอ้อคิด เครียดไหมก็มีบ้าง แต่ให้อ้อทำยังไงอะ ให้อ้อนอนเศร้าร้องไห้ ให้ปัญหาถาโถมใส่โดยที่ไม่ลุกขึ้นมาสู้ไม่ลุกขึ้นมาแก้มันก็มันก็ทำไม่ได้ ทุกวันนี้อ้อ <laughs> เชื่อไหมว่าอ้อนั่งคุยกันกับพวกพี่ๆในกลุ่มมีตติ้งหรือว่าพวกเรากันเองเนี่ย อ้อเอาเรื่องที่เกิดขึ้นมาพูดเป็นเรื่องตลกไปแล้วอะ เออ นี่แหละคือตัวตนของเรา นี่คือตัวตนของอ้อ feel ที่อ้อสนุกอ้อก็สนุกนะคะ feel ที่อ้อเครียดอ้อก็เครียดนะคะ feel ที่อ้อทำงานอ้อก็จริงจังนะคะ แต่ในเมื่อมันเกิดไปแล้วอะ ทุกวันนี้มานั่งคิดแบบขำมากกว่าวะ เอ๊ะอะไรวะ ร้องไห้สามวิ สุดท้ายเป็นไงพยายามเหยียบอ้อแล้วขึ้นจะ พยายามเหยียบเราให้จมแล้วจะขึ้นมาแทนเราอย่างนี้เหรออ้อมานั่งคิดแล้วแบบ เออว่ะ เออตลกดีชีวิต เราก็แค่ระวัง กับการที่จะรับใครเข้ามาในชีวิต แค่นั้นเอง โต้งอย่าลงคลิปนี้ ถ้าคนที่ไม่รู้จักต้นอ้อเขาก็จะว่าอีนี่มันบ้า อย่าลืมไปตดไปตด <laughs> อย่าลืมไปกดติดตามช่องใหม่ อีกช่องหนึ่งที่จะทำรายการกับคุณโอ๊ค วี ไอ พี ต้นอ้อ วี ไอ พี นะคะไปกดติดตามที่ช่องแดงที่ปักลิงก์ไว้อยู่เนี่ย นะคะคนที่เข้ามาดูช่องแดงตอนนี้ที่อ้อปักหมุดไว้ลิงก์นี้ช่องต้นอ้อ วี ไอ พี นะคะฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ อืม อยู่ทีมเขาชมอีกคนเอ๊ะยังไงอุ๊ยบงเอาเหรอ เอา อ๋อคนคนนี้เขาจะเกาะคนที่มีแสงอะค่ะ ใครที่เริ่มจะริบหรี่เขาก็จะกระโดดไป เหมือนเห็บอะ เออ ช่วงช่วงนึงเหมือนกูเป็นหมานั่นแหละแล้วเขาเป็นเห็บ ประมาณนั้นไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ จะกระโดดเกาะไปเรื่อยอะค่ะ อืม กี่ทุ่มแล้วนี่ อ๋อ สี่ทุ่มแล้วเหรอ อุ๊ย เอา Apple คลิปหน้าจะมาใหม่ค่ะ ขายพวงมาลัยค่ะสี่ทุ่มครึ่งแล้ววันนี้คงไม่ได้ไปขายแล้วค่ะทุกคนเพราะว่า ขอโทรไปเลื่อนแล้วว่าขอเป็นห้าทุ่มดิฉันต้องมีธุรกิจนะคะ ขายอุปกรณ์ประดับยนต์นะคะ <laughs> ขายอุปกรณ์ประดับยนต์ค่ะทุกคน ไม่ได้ขายสองวันแล้วค่ะขาดรายได้มากเลยนะคะ ใครอยากใครอยากจ้างดิฉันทำงานบอกได้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปเดินขายดอกกุหลาบตามผับตามบาร์นะคะ ดอกไม้ไหมคะพี่คะซื้อดอกไม้ให้คนรักไหมคะพี่คะ พี่คะ พี่คะ ดอกละยี่สิบสามดอกห้าสิบค่ะพี่โปรโมชั่นค่ะพี่คะลอยกระทงเดี๋ยวกูไปขายลอยกระทง วันศุกร์นี้ลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสอง วันนี้แต่งตาสวยนะตาโต อะไรนะ วันนี้เป็นอะไรหรอ เปล่า วันนี้ alert เกิน อืม เพิ่งเข้ามาค่ะ จะซื้อให้คนขาย วันนี้อารมณ์ดีจัง หรือทุกคนต้องการให้ดิฉันนั่งด่าหน้าเครียดๆหืม ทุกคนต้องการอย่างนั้นเหรอคะ ไม่หรอก พอเราแบบว่า เอ่อได้พูดได้คุยวันนี้ทำรายการก็คือได้ได้เล่าชีวิตตัวเองในวัยเด็ก เล่าชีวิตตัวเองตอนเด็กเป็นยังไงโตมาแบบไหนเจออะไรบ้าง นะคะกว่าจะมาเป็นต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ย นะคะเป็นยังไงบ้างใช้ชีวิตยังไงลำบากมันยังไง นะคะ ให้คนได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่เราก็ ไม่ได้ค่อยนำเสนอให้ใครแต่จริงๆกูก็พูดในไลฟ์บ่อยมากเลยนะ เออ ด่าแบบอาจารย์เบียร์ โอ้ โอ้ โอ้ย บางคนก็แบบ หยาบคายอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วอีพวกนั้นโตมายังไงถึงเป็นคนจังซี่จัก แม่ต้องออกรายการพี่มดดำ อ๋อ เขาไม่ได้เชิญนะเนาะ <laughs> จะไปขอออกก็ไม่ได้นะ เพราะแต่ละงานที่ไปออกเนี่ยเขาเชิญ อืม อยู่ดีไปขอเขาออกไม่ได้นะจะไปยืนข้างๆกำแพงปั้นจิ้มปั้นเจ๋อไป ให้กล้องส่องพยายามไม่เห็นตัวเองอย่างนั้นไม่ได้อ้อไม่ทำค่ะอ้ออายคน แต่ส่วนมากแบบ เวลามีข่าวก็จะแบบ ทุกคนจะให้เกียรติอ้ออยู่แล้วอย่างอี้อย่างทนายอนันต์ชัยหรือพี่หนุ่มก็จะอ้อเข้ามาเข้ามา แต่อ้อไม่ได้ไปยืนแบบพยายามแบบให้กล้องจับหรือให้เข้าเฟรมไม่ได้อ้อไม่ทำค่ะมัน ไม่มีคุณค่า เออ ให้เขาเชิญเราไปดีกว่า นะคะ ฮะ เอาพี่ก้างไหนว่าจะไปนอนแล้ว ตื่นตีห้าไทยโอ้จะสวยไปไหน นึกว่าผีบ้านผีเรือน ยืนอยู่สนะ ไม่อ่ะ คืองานที่เราทำอะเนาะเอาจริงๆเดี๋ยวนี้อ้อก็ร่วมงานกับหลายหลาย ๆ กลุ่มนะคะ ซึ่ง เอ่ออย่างพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยนะคะ ท่านทุกท่านให้เกียรติอ้อมากๆนะคะ เขาเชิญอ้อเข้าไปร่วมวงในการสัมภาษณ์ช่องเขา ซึ่งอ้อไม่ได้ไปแทะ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 ไปยืนเบียดเขาไม่ใช่ค่ะ นะคะอ้อไม่ได้เป็นคนที่ไร้มารยาทขนาดนั้น แล้วก็เอ่อ จุดไหนเราควรจุดไหนที่เราควรยืนอยู่ จุดไหนที่เราไม่ควรจะยืนอยู่ เราต้องรู้ตัวเอง นะคะ